ทีนี้เอาใหม่
อ่า
เมื่อกี้คุยเรื่องเครียดๆไปแล้ว
ใช่ครับ
ได้นั่งเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตเนี่ยที่บอกว่าหันไหนไหนตัดสินใจแล้วเนี่ยไว้
อ่า ครับ
ครูลาออกปีไหน
ลาออกปีสามเก้า
ทำไมถึงลาออก
เก้า
เอ่อตอนนั้นเนี่ยทำบริษัทเครือข่ายบริษัทที่เราตั้งใจจริงจังทำเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย
ครับ
อืม
มีรายได้เป็นเลข
เอาเดือนละเท่าไหร่เลย
อ่า
เดือนละสี่แสนเลย
เออเอาชัด
โอ้
ปีสองพัน
ๆเป็นครูเงินเดือนเท่าไหร่
อ่าหมื่นกว่าบาท
อ่าแล้วก็มาได้กับธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
อืม เดือนเดือนสี่แสน
สี่แสนลาออก
สี่แสนค่ะ
ก็คิดว่าแน่ใจแล้วเดือนสี่แสนเนี่ยแบบสบายสบายแล้ว
เป็นอ้ำออกไหม
ออกออกตั้งแต่เดือนแรกแล้ว
ไม่คุณคุณอาจารย์ประสิทธิ์เขาชวนเขาบอกว่าเออ
ครับ
เขาเขาชอบอิสระนะเขา
อ่า
อืม
เขาชอบอิสระแล้วเขาบอกว่าความสามารถที่เขามีเนี่ยน่าจะได้มากมากกว่าที่
เป็นครู
เป็นครูอยู่ประมาณเนี้ย
อ้ำ
ครับ
อ้ำเชื่อไหมว่าสำหรับคนต่างจังหวัดที่ที่ตอนเด็กเนี่ย
โอ้
ลอกรับจ้างลอกปอและได้เป็นข้าราชการเนี่ย
อ่า
มันสุดยอดแล้ว
ผมผมว่าเหมือนเหมือนผมผมก็คนต่างจังหวัดนะ
ผมว่ามันดูสวยหรูแล้วนะ
แล้วแล้วชีวิตเหมือนมั่นคงชีวิตเหมือนเป็นอะไรที่โอ้โห ข้าราชการนี่พ่อแม่ก็เบิกค่ารักษาได้อะไรได้
ใช่
โอ้ทุกคนทุกคนมองว่ามันมั่นคงแล้วอยู่ดีๆเนี่ย
ค่ะ
อ่า
คือบางคนเนี่ยผมไม่รู้นะว่าโดนเหมือนความรู้สึกเหมือนที่บ้านผมเพราะข้าราชการเนี่ยเป็นอะไรที่มั่นคงแล้ว
อืม
ถูกต้องค่ะ
ดีแล้ว แล้วทีนี้วันหนึ่งตัดสินใจลาออกเนี่ยมีปัญหากับคนรอบข้างไหม
โอ้ยมากเลย
ครับ
ออกทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คุณพ่อคุณแม่ไม่คุยด้วยหนึ่งปี
โอ้
หนึ่งปี
น้องสาวที่เป็นข้าราชการครูน้องเขยไม่พูดด้วยเลยโกรธมากว่าโอ้โหอาชีพครูดีๆอยู่เนี่ย
ครับ อืม
มั่นคงแล้วเราเก่งทั้งคู่นะ
ครับ
เป็นข้าราชการครูที่มีความสามารถนะ
โทษนะครับตอนนั้นเป็นครูสอนวิชาอะไรครับ
อืม
โอ้สอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
อืม
แถมภาษาอังกฤษให้ด้วยอีกนิดหน่อย
อืม
อ๋อ
เอ่อสอนโรงเรียนขยายโอกาสทางธุรกิจอ่าโรงเรียนขยายโอกาส
เหมือนกันเลยแบบอาจารย์ประสิทธิ์เหมือนกันป่ะ
มถึงมสาม
และอาจารย์อาจารย์ประสิทธิ์สอนอะไรครับ
อ่าอ่าค่ะ
อาจารย์ประสิทธิ์สอนชั้นปหนึ่งอยู่
ครับ
หกปี
อืม
นิสัยเหมือนเด็กปหนึ่งปีเลย แล้วก็เลื่อนขึ้นมาสอนปห้าปหกอยู่หกปี
นิสัยก็เหมือนตอนเด็กปห้าปหกเลย
ก็นิสัยโตขึ้นมาหน่อย
โตหน่อยอ่า
ก่อนจะลาออกไปสอนมัธยมอยู่หกปีเหมือนกัน
อื
ก็อยู่ด้วยกัน
มครับ
ห้าปี
ค่ะ
ก็อายุราชการก็ไล่เลี่ยกันห่างกันประมาณปีนึง
ครับ
นะครับ ก็ที่ที่ลาออกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าครูเป็นอาชีพที่เราต้องรังเกียจอะไรประมาณนั้น
ไม่ดี ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าความรู้สึกเราได้เป็นมาแล้ว
ครับ
และได้ทำถึงที่สุดแล้ว
อืม
ทีนี้ถ้าหากเราอยากจะหารายได้ที่มันเป็นอาชีพอื่นบ้าง
อืม
ทำไมต้องไป เบียดบังภาระเวลาของราชการมาทำตัวนี้เสริมก็เลย
โอ้โหถ้าคิดอย่างนี้ถูกต้อง
เล่นแบบว่าลาออกมันเลยแล้วมาทำตรงนี้จังๆให้มันสุดๆตรงนั้นมากกว่า
เออ อืม แล้วคนรอบข้าง
คนรอบข้างอย่างเช่นพ่อกับแม่ที่บ้านเนี่ยบอกว่าแล้วแต่ลูก เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าอ่าไม่ชอบเป็นข้าราชการมาตั้งแต่ทีแรก
อืม
อืม
จริงๆแล้วชอบพวกวิศวะพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกออกแบบพวกคิดสร้างสรรค์เป็นนักประดิษฐ์
อ่าฮะ
อะไรประมาณเนี้ย ถ้ามีโอกาสตอนนู้นก็อาจจะไปอยู่องค์การนาซาด้วยซ้ำ
แต่แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์ประสิทธิ์ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาไม่มี
น่า
คนที่มีปัญหาที่บอกว่าไม่คุยด้วยหนึ่งปี้
ปัญหา โอ ย
จามอน
นี่คือฝั่งบ้านอาจารย์มรศรี
คือคืออาจารย์อมรศรีใช่ค่ะ
อ่า
ชวนเขาลาออกเขาร้องไห้
ร้องไห้อยู่ตั้งสองเดือนน่ะ
อ่า เพราะเป็นอาชีพที่เรารักไง
ไม่ได้ร้องทุกวันหรอกสองเดือนบางวันก็ร้องบางวันก็ไม่ร้องถ้าร้องนะสองวัน
อืมไปครับ
<laughs> วันที่เดินออกจากประตูคำว่าเป็นครูของกันแรกเป็นไงอาจารย์
โอ้ยมันใจหายอ่ะมันบอกไม่ถูกแล้วเด็กวิ่งตามรถ
แต่ตอนนั้นก็มีสี่แสนแล้วนะ
อ่า
มีแต่ว่ามัน
แต่แต่พอเอาจริงๆก็คิดมากอีก
โอ้ยคิดมากคิดมากมากเลย
ลาออกไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ
เออ
ครับ
ไปส่งไปลาออกที่กระทรวงเองเลย
ทำไมครับ
อื
เดินทางไปกรุงเทพ
ม
แล้วก็นั่งรออนุมัติที่นู่นเลย
เองเลย
ครับจริงๆจริงๆต้องลาออก
ตั้งใจตั้งใจเลย
ใช่
จากสถาบันที่เราสอนอยู่ตอนนั้นแล้วรอ
ค่ะ
ก็ผ่านไปตามระบบ
เรื่อง
ค่ะใช่
เออ
แต่ปัญหานี่คือเอาเอาว่าอยากลาออก
ครับ
ก็ไปกระทรวงเองเลยตั้งใจเองเลย
ไปเลย
อาจารย์ใหญ่เซ็นอนุมัติแล้วก็ถือใบนั้นไปลงลง
ถือไปลงไปเองเลยทั้งคู่ไปรอ
ลงกรุงเทพ
มันเป็นความตั้งใจ
ฟังแล้วขนลุกเลย
ครับทีนี้กับ
เขาเรียกว่าทุบหม้อข้าวตีเมืองจันทร์นะ
อ่า
ครับ
คือคือหมายถึงว่าเราฝันอยากจะได้เดือนละล้านอ่ะ
เป็นพระเจ้าตาก
ครับ
แต่ตอนนั้นสี่แสนฝันล้านอีกแล้ว
สี่แสนฝันอยากได้เดือนละล้านอ่ะ
พี่ฝันบ่อยนะครับ
เอาคนเรา
อีตอนลอกปอพี่ก็ฝันนั่งเครื่องบินทิ้งแล้วพอสี่แสนเนี่ยพี่นั่งเครื่องบินได้แล้วนะ
ใช่
อ่า
ได้มันนั่งได้นั่งแล้วแล้วนั่งฟรี
ได้นั่งยัง นั่งไปไหน
อ่า
ไปเที่ยวโอ้โหครั้งแรกในชีวิตเลยไป
เดี๋ยวฝากหน่อย ผมไปมีข้อมูล
ไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปปักกิ่งไปปักกิ่ง
นี่นี่
ทำไมอ้ำ
ปักกิ่ง
ไปยุ่งกับบ้านเขา
ได้ขึ้นเครื่องบิน
อะไร
เฮ้ยพูดไปเล่น
เอ้
อ่า
อ้าว
ย action action
หล่อเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยภาพนี้เป็นภาพที่โอ้ย
แต่ดูตาคนนี้ไปทำอะไรอยู่
เออ
เขาหล่อครับเขา
อ๋อ
เขา
เป็น
เหรอ
action เขา action
อ่าได้ขึ้นเครื่องบินแล้วไงต่อครับตอนนั้นรู้สึกเป็นไง
มันเป็นมันเป็นครั้งแรกที่แบบบอกไม่ถูกอ่ะ
ความฝันเป็นจริง
มันเป็นความฝันมันจินตนาการไปแต่ว่าเข้าจริงๆมันตกใจ
ครับ
มันตื่นเต้นไหม
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นแล้วมันตกใจแล้วมันโอ้โหแล้วก็
กลัวความสูง
กลัวความสูง
เอา
เออ
โอ้โหเป็น
ฝันมาตั้งนานพอจะได้ขึ้นเครื่องกลัวความ
ใช่ กลัวความ
กลัวความ
สูง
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 ตอนอยากนั่งเครื่องบินลืมคิดว่ามันสูง
พอได้ขึ้นจริงๆแล้วโอ้ย
ไปไหนนะไปครั้งแรกไปไหน
ปักกิ่ง
ไปปักกิ่งประเทศจีนครับ
ไปเที่ยวปักกิ่งประเทศจีนครั้งแรกเลย
แล้ว
ครับ
โอ้โหบอกพอพอจะลง
อดอดนอนตื่นเต้นนี่อดนอนกี่เดือน
โอ้ยอดนอนตื่นเต้นจะจะจะแต่งตัวยังไงจะตอนนั่งอยู่บนเครื่องจะเป็นยังไง
อืม อืม
เออ
เออแล้วตอนมันจะขึ้นตอนมันจะลงโอ้โหเราก็
อันอันนั้นคือคิดก่อน
ใช่คิดก่อนแล้วนอนไม่หลับ
อารมณ์เหมือน
แล้วถาม
จะไปถามคนอื่นก็อายเขา
เด็กเห่อของเล่น
อ่า
อ่า
อายเขา
แล้วถามจริงวันไปสนามบินนี่ไม่แบบ
โอ้ยสุดยอดเป็นเรื่องอะไรที่
นอนไม่หลับเลยดีกว่า
ตื่นเต้นมากนอนไม่หลับค่ะนอนไม่หลับ
อ่า
คุณอาจารย์ประสิทธิ์นี่ยิ่งโอ้โหไม่ธรรมดาแต่
ฮะ
เอาหนักกว่า
ไม่พูดนะหนักนะแต่ไม่พูดหนักนะแต่ไม่
นี่
ไอเราก็
พูด
นี่เราจะเตรียมอะไรไปดีผ้าห่มพอไหม
เราเราก็นึกว่าเห็นนิ่งๆเนี่ย
เออ
เอา
ครับ
คงแบบไม่ตื่นเต้น
ไม่เออ
เออ
เป็นไงเป็นไงเจ้าตัวคงไม่เล่าหรอก
โอ้
ครับ
ไม่ก็คือ ก็คนเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหมคะแต่ว่าตื่นเต้นในใจเนี่ยก็คือแต่เขาไปคุยไปบอกคนนั้นแล้วก็ไปบอกคนนี้ว่าเขาจะ
ว่าผมจะไปต่างประเทศ
จะไปต่างประเทศนะ
จะไปนั่งเครื่องบินแล้ว
เออจะอ่ะพูดมากกว่าเราอีกเรายังเงียบๆเพราะว่าเรา
ครับ
อ่า
กลัวว่าเออเราจะยังไงประมาณเนี้ยค่ะ
กลายเป็นเอิกกระเลิก
เออเออกระเหลิกเขานี่เขา
อวดอ้างอวดอ้าง
โชว์อวดอ้างเลยอวดอ้างเลย
มีอาจารย์เขาไม่จัดขบวนแห่ไม่ขบวน
ไอเรานี่ยังนิ่งๆเงียบๆอยู่
เอ้ยไปว่าเขา มันเป็นความฝันมันเป็นความ
อ่ะ
ไอ้ความ
ฝัน
ประมาณครับ
ฝัน
แล้วพอได้เข้าไปตอนนั้นเป็นดอนเมืองไหม
ทีนี้พอพอได้ ค่ะสนามบินดอนเมือง
เป็นสนามบินดอนเอาเข้าสนามบินก่อน
ก้าวแรก
โอ้ยไม่รู้มันจะ
รู้ไหมว่ามันจะไปเคาน์เตอร์ไหนมันจะไปยัง
มันจะไปตรงไหนมันจะเป็นยังไงแล้วโอ้โหมันมันตื่นเต้นอะแล้วมันไปไม่ถูกแล้วเราไม่แล้วก็อุญุอาญาไป
เราขับรถ ไม่ไม่ไปไปกับกรุ๊ปทัวร์ใช่ไหมหรือไปไปเองเลย
อ่า ไป ไปกับบริษัท
เอา
ก็มี
ที่
บริษัทจัด
กรุ๊ปทัวร์
เอ่อ
ไป
กรุ๊ปทัวร์
ที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ไป
อ่ายังดีหน่อยยังดีหน่อยถ้าไปเองเนี่ยเรียบร้อย
อ่ายังดีโอ้ยเรียบร้อยเลย
อ่ะแล้วแล้วไปถึงเราต้องไปเตรียมเข้าช่องนั้นช่องนี้เรา
โอ้อันนี้พูดตรงๆเลยค่ะคือไม่รู้เนี่ยสำคัญเลยก็คืออยู่ที่ปากเราเลยถามเลย
อืม
ไปถามคนที่เขาทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นถามแบบคือเราไม่รู้จริงๆแต่
ครับ ถามแบบไม่รู้เลยแหละ
ถามแบบไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยจะเดินทางไปต่างประเทศคือประเทศจีนปักกิ่งเนี่ยเราควรจะไปถามตรงไหนว่ามันจะเข้าช่องไหนมันจะไปยังไงเขาเขาไปรวมกันอยู่จุดไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือคือต้องถามแบบนี้เลยเขาก็จะชี้บอกเราแล้วก็ไปตามนั้น
อืม
เอ้ยทำไมมันเหมือนผมจังวะ
จะ จะไปจะไปเข้าห้องน้ำก็คิดยากเราไม่เคย
ครับ
เราตื่นตื่นเต้นสถาน
อืม เป็น
อ่า
ที่
มีบางคนตื่นเต้นนะเข้าห้องน้ำแล้วออกมาแล้วไปเกิดไม่เจอพวกจะทำไงโอ
โอ้โห
อ่ากลัว
้อาจารย์
หนัก
อ่ะทีนี้
ค่ะ ทีนี้
อ่ะ
ก็พอพอจะเครื่องจะขึ้นจริงๆนี่
เดี๋ยวเองตอนนั้นเมื่อไหร่
เรา
อืม
ก้าวเข้าประตูในอุโมงค์ตรงไปเครื่องน่ะ
อืม
รู้ไหมว่าเครื่องบินเนี่ยมันต้องมีอุโมงค์
โอ้ อ่ะไม่รู้ไม่รู้นะแต่
ไม่ใช่เดินไปขึ้น
อ่า
แต่ตอนนั้นโอ้โหจินตนาการ
เออ
อ่า
ครับ
จินตนาการมาเลยฉันกำลังจะเดินไปต่างประเทศฉัน
เออ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันมีมันเหมือนกับเป็นเส้นทางที่เราจะเดินไปสู่สวรรค์แล้วนะอะไรประ
เออ
นี
เออ่
นู้น จินตนาการไปเป็นเด็กเลยโอ้โหวันนี้เราสวยนะเราอะไร
ครับ
ดูข้างนอกเหมือนกับงวงช้างใช่ไหม
ประมาณเนี่ย
อ่าอ่า
เออเราเราไม่รู้เราเราก็เดินไปก็มองดูคนนั้นคนนี้
อ่า เออ
คนนี้เขาอย่างนี้นะเออเขาเออทำไมเขามีอันนั้นเออทำไมเขามีอันนี้เออเที่ยวต่อไปถ้าเราได้มาอีกเราก็จะแน
นี่วางแผนมี่วางแผน
อ่าวางแผน
มีการวางแผนอีกจะมารอบสองรอบนี้ดูไปก่อนโชคดีแล้วได้เราได้นั่งตรงเอ่อหน้า
ครับครับ ริมหน้าต่างเลย
อะไร ติดหน้าต่างไง
อืม
อ่า
โอ้โหโชคดีมาก
ได้ มองตลอด
โอ้โหตอน
ปักกิ่งก็ประมาณสี่ห้าชั่วโมงอ่าฮะ
ใช่ค่ะค่ะประมาณนี้เสร็จแล้วตอน
เป็นเป็นเป็นสี่ห้าชั่วโมงที่มีความสุขไหม
เออ
หรือกังวลละว่านั่งสักพัก
กลัว กลัวแล้วทีนี้นะมันไม่เหมือนที่เราจินตนาการเลย
เออ
ก็
ถ้าตกไปมันจะไปอยู่ตรงไหน
เออตอนมันจะขึ้นมันจะขึ้นรันเวย์เนี่ยมันโอ้โหมันเนาะมันวืดวืดวืดไปเนี่ย
บื ด
มันเหมือนโดนกระชากนะ
แล้วพอมันขึ้นสูง
อ่าฮะ
เรากลัวความสูงเราไม่รู้ว่าเรามีโรคประจำตัวคือโรคกลัวความสูง
อื
เอา
ม
เราไม่รู้เลย
อ๋อไม่เคยไม่คือตอนฝันไม่รู้พอ
ครับ อ่า
ไม่รู้
ขึ้นไปนั่งปั๊บเอา
กลัว
ครับ
กลัวแล้วก็โอ้โหจนบอกอาจารย์มาสิว่าคุณฉันฉันกลัว จับมืออาจารย์ประสิทธิ์ไว้แน่นเหงื่อนี่แตกพลักแอร์เย็นๆเนี่ยเอา
ครับ
อืมจากจากที่เป็นตื่นเต้นกลายเป็นกลัว
โอ้เป็นกลัวแล้วก็ตายแล้วเรายังไงประมาณนี้ทีนี้พอพอมันขึ้นรันไปได้สักพักเออมันวิ่งขึ้นไปได้แล้ว
อืม
หูมันจะอื้อเนาะมันจะอะไรเนี่ย
ครับ
เราคลายตรงนั้นไปอาจารย์มาใจเย็นๆคลายเอาหายใจลึกๆหายใจลึกๆพอ
เป็นลำบากไปแล้ว
เป็นลำบากไปเลยโอ้ตายแล้วมันนอกมันนอกเนาะนะ
ความใฝ่ฝันของฉันทำไมลำบากขนาดนี้
เออ
บ้านนอกเลยเสร็จแล้วเนี่ยเออโอเคพอมันลอยลำได้สบายหน่อย
ครับ
แต่สักพักหนึ่งตก
หรือว่าอากาศ
กลัวเครื่องบินตก ตายแล้วจะลงโอ้โหตกใจ
<laughs> อ่า
อืม
อาจารย์จะบอกมันตกหลุมอากาศเออเขาก็ให้กำลังใจกัน เออแล้วก็กล้ามองออกด้านนอกด้านข้าง
อ่า
อืม
ก็เห็น เขาเรียกว่าเมฆ
เมฆอ่า
อืม
เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบอ๋อเนี่ยเหรอมาเหนือเมฆแน
อ๋อ่เริ่มตั้งสติได้
ว้าย
อ่าเริ่มตั้งสติอุ้ยเมฆตรงนู้นก็สวยตรงนี้ก็กล้ามอง
ครับ ครับ
มองไปเรื่อยๆก็โอเคคนนั้นก็แซวคนนี้ก็ก็จะมีกลุ่มคนที่เขาได้ไปมาก่อนเรา
ครับ
ครับครับ
แล้วไปเป็นกลุ่มกลุ่มเขาเคยชินไอเราไอเราก็เดินเดินหน้าซีเดอบ้านนอกสองคนเนี่ยแหละ
เขาเคยชินกับการนั่งเครื่องบินเดินทาง อ่า
ได้
เอาจะกินอะไรเวลาเข้ามาถามเอ้
กล้าอ่ากล้ากินไหมบนเครื่องบิน
ยการกินอาหารบนเครื่องบินว่ากลุ้มใจเลย
กล้าไหม กลัวเขาคิดตังค์ไหม
กลัวสิ อ้าวกลัวแต่นี้เห็นคนนั้นก็สั่งเขาก็มาถามเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
อืม
อ่า
water or tea กาแฟเอ้าฟังไม่ออกไม่รู้เรื่องชี้เอาอย่างเดียว เอาอันนี้ชี้อันนี้
ก็พอฟังได้อยู่
อืม
ฮะ
ก็ชี้เอาว่าอันนี้
ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราสนุก
เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตแต่มีเพื่อนเรา
อ่านี่ ครับ
ชงกาแฟ แล้วไม่รู้ว่าไอ้ซองที่ฉีกเนี่ยมันเป็นพริกไทย
ไม่อ่านไง
ไม่อ่านมันจะมีพริกไทยแล้วมีเกลือใช่ไหมคะ
อ่านไม่ได้
อ่าไว้ไว้ใส่อาหารครับ
ไว้ใส่อาหารใช่ไหมโอ้โหเทใส่ไปเต็มแก้วเลย
กาแฟผสมพริกไทย
เออกาแฟผสมพริกไทย
ก็ทานกันไป
โอ้โหอย่างอร่อย
มันหากินยากนะ
ต้องกินดวนเครื่องบินเท่านั้น
เราคิดว่าเราในบ้านนอกสุดก็ยังมีเพื่อนเราที่แบบนี้อยู่
ก็มีก็มี อ่าทีนี้อ่ะ
ทีนี้อยู่บนเครื่องบินอาจารย์ต่าย
เอาแสดงว่าเหตุการณ์นี้ตื่นเต้นมากอ่ะครับ
อ่า
จะเข้าห้องน้ำ
อ่า
โอ้ยกลุ้มใจจะเข้าห้องน้ำ
เป็นไงฮะ
จะไป มัน
มันเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต
ยัง สุดยอดเลย
ที่จะเดินมาเครื่องบิน
เดินบนเครื่องบินด้วยแล้วไปเข้าห้องน้ำด้วย
จะไปเข้าห้องน้ำบนเครื่อง หนึ่งเดินบนเครื่องบินพอเดินขึ้นปุ๊บ
ครับ
กลัวว่าคนจะมองเราเพราะว่าเป้าสายตาไงเราก็จะต้องเดินถูกไหมคะ
อืม
เดินไปนี่มันจะเป็นยังไงเผื่อมันตกมันอยู่ตรงไหนมันจะเปิดยังไงประมาณนี้โอ้โหคิดหนักเลยแต่เรา
ประตูห้องน้ำมันจะเปิดยังไง แล้วไปไหม
ไปสิ
เพราะมันเต็มที่แล้ว
มันเต็มที่แล้ว ตื่นเต้นไงตื่นเต้นแล้วก็ต้องไปโอ้โห
อ่า
เวลามันกดฟุบไปเลย
อ่า
อืม
โอ
นึกว่าเครื่องบินเขารั่วเสียงมัน
้ ฟุบเลยตกใจอีกโอ้แต่ว่าก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นประสบการณ์เลยแล้วก็โอ้เราจะเก็บสิ่งเหล่านี้มาเล่าให้ครอบครัวเราฟังมาเล่าคนนั้นเป็นตื่นเต้นมาก
อืม ประสบการณ์
ครับ
เราได้ไปแค่คนเดียวครอบครัวแล้วก็มีความสุข
เหมือนเหมือนเหมือนบรรยากาศตรงนี้มันสนุกสนานอ่ะทีนี้
อ่าเป็น อ่าใช่สนุกสนาน
กลับมานั่นคือครั้งแรกในชีวิตครับอันนี้ก็
ค่ะ
เป็นภาพความตื่นเต้นครั้งแรก
เล็กๆน้อย
ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆเป็นความยิ่งใหญ่ของการตื่นเต้นครั้งแรกใน
ๆรอ
โอ้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนั่งเครื่องบินนะ
ชีวิต อ่าทีนี้อ้ำอยากรู้ไหมตอนเนี้ย
ครับ อ่า
ไปมากี่ประเทศแล้ว
บางประเทศมันก็ไปหลายครั้ง
ไปหลายครั้ง
อ่าไอ้กี่รอบอ่ะอย่างเช่น
สวิส
ถ้าบอกว่าไปกี่รอบ
สวิตอังกฤษอิ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์อังกฤษ
อืม
อังกฤษ
เยอรมัน
เยอรมัน
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
อิตาลี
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 ญี่ปุ่นเกาหลี
ญี่
ญี่
ออสเตรีย
คือคือโซน
ญี่ปุ่นไปไหมญี่ญี่ปุ่นไปยัง
ญี่ปุ่นไป
ไปแล้ว
เกาหลี
ไป
จีนไปกี่รอบ
จีนไปสามรอบ
อ่า
ผมรู้มาความฝันอาจารย์อยากไปเกาหลีใต้
ฮ่องกง
กี่รอบแล้ว
ไป ไปเกาหลีนี่สองหรือสามรอบแล้วเนี่ย
สามสามรอบ
อ่า
สามรอบแล้วนะ
อยู่ ซีบี พี ไปไม่รู้เท่าไหร่ที่ที่ไปไปยุโรปยุโรปนี่ไปกับ
ค่ะ ไปกับบริษัท ซี บี พี แล้วฟรี
อืม
อืม
นี่
กินอย่างนี้เลย
อืม มีลูก
อย่างนี้เลย
ได้ได้ไปกินขาหมูเยอรมัน
โอ้โหสุด
อันนี้จริงๆ
สุดยอด
ยอดค่ะ
อืม
นะได้ไปดูสนามกีฬาอ่าพรีเมียร์ลีกของทีมอังกฤษ
ใช่
สนามอะไรจำได้ไหมฮะเรียกเรียกถูกไหม
อะไรนะแมน
แมนเชสเตอร์
เชสเตอร์
แมนเช
ยูไนเต็ด
อ่า
สเตอร์แล้วก็ซื้อของมาฝาก
อ่า โอลด์แทฟฟอร์ดโอลด์แทฟฟอร์ดไปมาแล้ว
ซื้อของมา ไปมาแล้วใช่
เรียกยังไม่ถูกเลยเมืองอะไรสนามอะไรทีมอะไรแต่ไปมาแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้ ซื้อของมาฝากเยอะเลยเพราะว่า
แอนฟิลด์ก็ไปมาแล้วลิเวอร์พูลอังกฤษไปกี่รอบ
ไป อูอังกฤษไปสองสามรอบ
นั่
ว้า
นเป็นไง
ไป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 
สุดยอดนี่คือความสำเร็จของทำธุรกิจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภูมิใจไหมครับ
ไปภูมิใจสิมันมันคือตอนที่เราเรียนเนี่ยเรารู้ว่าตรงนี้น่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะพระราชวังแวร์ซายอย่างเงี้ย
อืม
เราเรียนประวัติของเขาหน้าอะไรนู่นนี่อิตาลีเอยหอเอ็นปิซ่านะอย่างเงี้ยค่ะออสสวิตเซอร์แลนด์มันเป็นเมืองเหมือนในการ์ตูนอ่ะ
ครับ
บ้านเขาจะ
เมืองแห่งเทพนิยาย
อ้าวเราไปเห็นจริงๆแล้วมันก็โอ้โหยังพูดมายังขนลุกแล้วมัน
มันมันเที่ยวจนเหนื่อย
อ่ะ
ถ้าเทียบระหว่าง เรากำลังดำเนินดำเนินขยายเครือข่ายเนี่ย จะเหนื่อยน้อยกว่าไปเที่ยว
อ้าวทำไมอะครับ
ก็ไปเที่ยวมันได้เดินไง เอ่อขยายเครือข่ายเราไม่ได้เดินนะ
อืม
คือเขารถรถมันไปจอดไม่ถึงเราก็ต้องเดินชมบ้านเมืองของเขาทัศนียภาพของเขาเช่นเอ่ออะไรนะ เอ่อที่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 ฝรั่งเศสอะอะไรนะหออะไรนะหอ
อากาศหนาวด้วย
ไอเฟล
หอ
ไอ
ไอเฟล
ไอเฟล
เฟล
<coughs> ไปรอบแรกได้ขึ้นชั้นแรกไป
ครับ
อืม
รอบสองขึ้นชั้นกลางรอบสุดท้ายเนี่ยไปกับท่านประธานนี่ขึ้นสูงสุดเลย
ขึ้นสุดเลย
อืม
สามรอบ
สามรอบ
อ้ำไปยัง
อย่าง
ที่พูดมาเนี่ยเคยไปยัง
โอ้ไปสุดเลย แล้วแล้วก็ไปมองดูว่าหันหน้าไปทางนี้นะประเทศไทยห่างกี่พันไมล์กิโล
อย่าง
ตอน
นี
อะไรมา
เย็นเขามีเรือต่อนเย็นเขามีเรืออะไรที่หอไอเฟลมีเรือ
เว้ย มีเรือนั่งเรือล่อง
ล่องล่อง
นั่งเรือชม
เรือ
แม่น้ำอ่ะ
ชม
ช่างมีแม่น้ำเทมแม่น้ำอะไรเออ
ไม่รู้พี่ที่ที่พูดผมก็ไม่เคยไป
เออนั่นนะสิจำไม่ได้หรอก
ผมผมผมออกนอกประเทศไม่ได้ครับตอนนี้